สวัสดีค่ะ พบกับพี่แนทเช่นเคยค่ะ กับช่วง Daily English ใครๆก็พูดได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะพี่แนทจะมีคำศัพท์พื้นๆที่ใครๆก็รู้จัก แต่หารู้ไหมว่าคำนี้มีหลายความหมายค่ะคำศัพท์ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ ก็คือคำว่า force force ที่แปลว่าบังคับค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ he was forced to leave his job. He was forced to leave his job แปลว่าเขาถูกบังคับให้ลาออกจากงานค่ะ แต่ถ้าเกิดใส่คำว่า force ลงไปในประโยคอื่นๆ ก็ไม่ได้แปลว่าบังคับเสมอไปค่ะ ยกตัวอย่างก็คือ don't force yourself. Don't force yourself แปลว่าอย่าฝืนตัวเองค่ะ ซึ่งประโยคนี้สามารถใช้ได้นะคะ เวลาเราจะบอกตัวเองว่าอย่าฝืนตัวเองเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำค่ะ เพราะว่าทำไปแล้วเราไม่มีความสุขใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้ประโยคที่ว่า don't force yourself ได้นะคะ เพราะมันแปลว่าอย่าฝืนตัวเองทำในสิ่งที่เราไม่อยากทำค่ะ และอีกประโยคหนึ่งที่เราสามารถใช้คำนี้ได้นะคะ ถ้าใครดูข่าวบ่อยๆ ก็อาจจะคุ้นเคยกับคำนี้อยู่บ้างค่ะ นั่นก็คือ security forces to control over the area. Security forces to control over the area แปลว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยได้เข้าควบคุมพื้นที่นั่นเองค่ะ ซึ่งคำว่า security forces security forces หมายถึงกองทัพ หรือกองกำลังรักษาความปลอดภัยค่ะ security forces to control over the area แปลว่ากองกำลังรักษาความปลอดภัยเข้าควบคุมพื้นที่นั่นเองค่ะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะยังไงก็ลองไปใช้กันดูนะคะ และทั้งหมดนี้ก็คือ Daily English ใครๆก็พูดได้ประจำวันนี้ค่ะ ติดตามได้ทุกวันในรายการห้องข่าวเยาวชน หรือจะดูย้อนหลังผ่าน youtube.com search คำว่า Daily English ใครๆก็พูดได้ก็เจอทันทีค่ะสำหรับวันนี้พี่นาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ